พวกนะครับบอกเลยว่าตัวละเม็ดนะครับผมสำหรับสายเกียนไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับ Bro ดับเบิลยู ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากขายรหัสนะครับผมก็สามารถมาขายได้ที่นี่นะครับ Inback Mall ให้ราคาดีและยุติธรรมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมพี่จะแปะไว้ให้ ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมย่านะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวของที่มีชื่อว่าธนูนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นธนูชิ้นแรกของเซิร์ฟไทยนะครับ ในต่างประเทศอาจจะเข้ามาเป็นศตวรรษแล้วแต่ของไทยเพิ่งเข้านะครับผมสำหรับธนู พี บี ดับเบิลยู ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมก็เป็นอาวุธที่สุดยอดมาก ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ในซีรีส์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ค เอ็ม สองร้อย Kit โอ เอ หรือว่า Tackle Light นะครับ เราจะไม่รีวิว เราจะเจาะประเด็นมาที่ธนูวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นของที่ผมรอคอยมานานมานานมากๆนะครับ ในที่สุดมันก็เข้ามาสักทีนะครับ ลวดลายของมันก็ไม่เหมือนต่างประเทศเลยนะ ต่างประเทศจะมีสีน้ำเงิน สีทอง สีอะไรพวกเนี้ย แต่ของไทยมาซะแอปเบลเลยนะครับผม ชมพูมาเชียว โอเค พูดแล้วเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวเราไปลองกันในเกมว่ามันสุดยอดแค่ไหน ลืมบอก power ไปครับ ธนูนี้ power หนึ่งร้อย นะครับ เท่าบาเรตเลย speed แปดสิบเก้า ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับ มีกระสุน เจ็ด นัดด้วยกัน ในแม็กไม่มีกระสุนให้ใส่เพิ่มนะครับ ก็หมดแล้วหมดเลยนะ อุซอุส put your hands up ในการรีวิวครั้งนี้มันอาจจะเร็วเร็วเร็วหน่อยนะครับผมก็เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยืดยาวแล้วก็ได้เนื้อหาที่ตรงประเด็นก็คือมารีวิวก็คือมารีวิวนั่นเอง เรามาดูครับธนูรูปรูปลักษณ์ของธนูก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ ก็โอ้โหถือว่าสวยงามมากนะครับ ก็ไม่เคยเห็นธนูกันเนาะก็มันเพิ่งเข้ามาในไทยนะครับ แล้วก็เวลาในการยกขึ้นมาใช้งานก็ไม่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 เท่าไหร่ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ถือว่าโอเค เรามาลอง power ดีกว่าครับว่า power หนึ่งร้อย นี้หนึ่งร้อย จริงๆหรือเปล่า ไปอยู่ไกลๆเลย ไกลๆนู่นฝานู่นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าความแรงของเจ้าธนูนี้แรงแค่ไหน นี่ครับหนึ่งเมตรครับสองเมตรครับ อยู่นิ่งๆ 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 ฟิล์มอยู่นิ่งๆพวกนะครับ บอกเลยว่าตัวละเม็ดนะครับผมสำหรับสายเกียนไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับ Bro ดับเบิลยู ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งความสามารถของเจ้าธนูนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ เราสามารถคลิกขวาเพื่อใช้ทักษะพิเศษของธนูได้ด้วยนะครับ เอาตอก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทักษะพิเศษมันคืออะไร ในเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบก็คือแฟดกับยิงระเบิด เรามาลุ้นกันครับว่าธนูนี้จะเป็นแฟดหรือยิงระเบิดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ขึ้นมาข้างบนดิ มารวมกันสามตัว ขอดูอานุภาพหน่อยว่ามันแรงแค่ไหน โอเค เรามาดูครับสองตัวก็ได้
พี่ยาพี่ยา
พัว อุ้ย อันนี้ไม่โดนจังๆนะเนี่ย ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ โอเคครับผมก็ธนูนี้นะครับบอกเลยว่าเกรียนโคตรๆสำหรับใครที่เป็นสายเกรียนดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับที่เล่นลูกโป่งน้ำดั้งเดิมอยู่แล้วก็ แนะนำเลยครับซื้อไปเล่นกันได้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเจ้าธนูตัวนี้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาไวนิดนึงนะครับสามนาทีจบนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆเพียงแค่นี้แหละครับผมบ๊ายบายครับผม ครับผม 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 เออเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ดอกไม้ด้วยนะครับลืมบอกนะครับธนูมีเอฟเฟกต์นะ ธนูมีเอฟเฟกต์ไปจริงๆแล้วรอบนี้นะครับ แคมปัสช็อกโกดิง
พี่อาพูดได้ยัง